สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว มาดูจอมพลัง6สูบครับ B2 ประจำทีมงานนะฮะ เจ้าโคมัสุ PC 200 รุ่น 7 นะฮะ วันนี้ลงโอ้โหด้านล่างครับเจอดานอีกแล้วครับผมบ่อใหม่เรา ขุดมาถึงชั้นดานแล้วนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะ ก่อนหยุดยาวสงกรานต์นะฮะ แต่คลิปอาจจะลงไม่ตรงวันก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฟันทู่ซะด้วย ถ้าเป็นแผ่นๆแบบนี้ยังคัดออกได้ง่ายๆอยู่ครับ ไม่เท่าไหร่ แต่หลังจากชั้นนี้ไปน่าจะมีปัญหานะ แผ่นๆดานๆดำๆอย่างเงี้ยก้อนเริ่มใหญ่ขึ้นเริ่มแข็งขึ้นนะฮะ ฟันมาแล้วนะฮะฟันใหม่มาแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะก็เดี๋ยวคงเปลี่ยนในช่วง ยาวนี้นะ ออกงานหลังสงกรานต์ก็ เต็ม steam ครับผม ก็ชั้นนี้ก็ยังพอโอเคผ่านได้สบายๆอยู่ มันไม่แข็งครับมันร่วนนะฮะมันร่วน สบายสบายฮะตามน้ำหนัก แต่บ่อเราก็ลงลึกมาพอสมควรแล้วนะครับ ลงมาหลายชั้นแล้ว แก๊งนี้มีแต่ฮีโน่ฮะ ฮีโน่ล้วนนะฮะ ทีนี้รถจะใช้อยู่โหมด A นะฮะเร่งเต็ม10แต่ไม่แน่ใจว่าเต็ม10หรือเปล่าอาจจะมีแค่ใช้โหมด A โหมด กำลังสูงสุดแต่ ลด คันเร่งมาอาจจะเหลือแค่ 7-8 นะ ประสิทธิภาพก็จะ drop มาจากเลขเต็ม10นี่นิดหน่อยนะฮะ ก็ save น้ำมันได้อีกสักนิดหนึ่งฮะ รอชมหลังสงกรานต์ฮะ ลงชั้นล่างแล้วก็ ที่มีเข็ดฟันกันแน่นอน สบายสบายฮะ ยิ่ง ดินผายอย่างนี้มันเบาด้วยครับ ตัดมาดูหน้างานนี้กันบ้างนะครับผม เกมปีหนึ่งนะฮะ โนเมกานี่ก็รอช่วยเหลือนี่ก็รอกันนะ นี่รอสลิงลากครับผมมันขวางหน้างานครับ หลีกหน่อยฮะหลบหน่อยให้เอกมาครับผม หกล้อก็ถอยหลังไปเสริมดินเติมแท่นนะเดี๋ยวรถไถได้ช่วยได้ด้วยนะ แต่นี่ขาดไปแล้วนะครับตะขอก็ใช้โซ่ ลากเอาดูฝั่งนี้ครับผม มิดเลยฮะ ดินไม่เหลือแล้วนะครับเกือบหมดแล้ว แต่มันจมครับผมด้านล่างเป็นเลนฮะเป็นเลนอย่างหนาเลยดูหน้างานด้านหลังฮะ เลนอย่างหนาต้องไล่ไปถมไปไล่ไปถมไปเรื่อยนะฮะ สุดนี่ไปดิเดี๋ยวให้แอมรถไถมันดันนะ เอ๊ะภาพนี้คุ้นๆนะฉากนี้คุ้นๆเหมือนงานปีที่แล้วเราเลยฮะ คันนี้ด้วยเลยมั้งฮีโน่เนี่ยใช่เลยฮะ ครบรอบ1 ปีกว่าครับจมเหมือนเดิมท่าเดิมฮะ เราดินที่เรามาลงเป็นดินผาด้วยนะดินดานอย่างเงี้ยนะมันไม่แน่นนะครับคือเดินไม่แน่นแล้วพอลงปุ๊บ มันร่วนฮะ พอรถไถมันจะช่วยดันมันก็ฟรีทิ้งซะหมดนะฮะมันไม่มีความหนาแน่นเหมือนดินร่วนดินเหนียวอะไรพวกนี้ครับผม เนี่ยด้วยมันร่วนนะ แต่พอดันปุ๊บก็ฟรีถ้าไม่ฟรีนะครับถ้าไม่ฟรีทิ้งนี่ รถเปล่าๆนี่จมแค่นี้นี่108กระแทกตูดหลุดไปแล้วครับผมไม่เหลือ ออกไปแล้วฮะไม่มีติดอีกแล้วครับ นี่รถจะแรงแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์นะครับเพราะว่ามันฟรีทิ้งที่ล้อหมดนะครับ ตั้งลำแล้วนะ พระเอกมาแล้ว ดันตรงๆก็ไม่ได้แล้วเหลี่ยมไม่ได้ครับหางชนกำแพง เอายัง ไป โอ้ไม่ไปเลยฮะ ล้อตรงได้ไหมล้อตรงก่อนได้ไหม ล้อตรงก่อนแล้วลองอีกทีนึง ไปลองอีกทีนึง เดี๋ยวล้อไถก่อน ถ้าล้อหน้ามันขวางแล้วมันขวางเลยครับผม ดินมีแค่นี้ครับผม งานเที่ยวฮะกองเอาเยอะ เดี๋ยวเปลี่ยนลายครับเปลี่ยนลายอีกที ดูครับผมนี่มันขุดหลุมตัวเองนะดินเรามันร่วนจัดครับผม จมง่ายแบบนี้ นี่เรายกฝาท้ายหรือบอกไปยกฝาท้ายค้ำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าฝาท้ายก็ หูฝาท้ายน็อตหลุดด้วยนะฝั่งนู้นนะครับ ประกับตัวประกับครอบมันนะคันนี้ไม่มีน็อตเป็นตัวแต้มเอาเมื่อกี้ลองครั้งแล้วก็ที่แต้มไว้ก็คือหลุดเลยนะฮะ ก็เลยยกถ้าเกิดแบบนี้รถเปล่าๆเบาๆแบบนี้ยกขึ้นใช้ผ่านรถไถค้ำฝาท้ายแล้วก็ยกพอลอยก็เอาดินกบก็เอาลงมารถตรงก็ออกเองได้ด้วยซ้ำไปฮะ แต่นี่มันไม่ได้แล้วฮะ มันไม่ได้แล้ว รอบนี้ไม่น่ามีปัญหาครับผมน่าจะออกได้เลยนะฮะ ดึงสลิงไป เรียบร้อยฮะเรียบร้อยครับผม เนี่ย ได้เหลี่ยมรถไถช่วยก็โอเคร้อยจบการง่ายๆฮะ นี่สุดหล่อโอ้เป็นพระเอกครับวันนี้ รับบทพระเอกไป เรียบร้อยครับผมตัดวีคครับผมหยุดสงกรานต์แล้วฮะตอนนี้ก็ รถก็เข้า โกดังเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคันนี่ก็ล้างกันแล้วฮะดูแลความสะอาด นี่ก็ต่อคิวล้างกันนะฮะ SM อยู่ด้านล่างนะครับ อาจารย์เปียกเอาไปล้างเองหน้าห้องพักตัวเองเลย อยู่ด้านล่างอันนี้ก็อยู่ลานด้านบนหมดนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่คลิปนี้เลยครับผม วันนี้ได้เละกันนะฮะ แต่ก็สนุกดีครับผมสนุกกัน จิบกันไปเรื่อยฮะ ล้างไปจิบไปล้างไปจิบกันไป นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปนี้ก่อนเลยนะครับเจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นหลังสงกรานต์เลยนะครับผม ขอบคุณท่านที่ตามรับชมฮะสำหรับเรามาดูตลอดนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่อง Facebook Page ทีมงานเพชรไผ่หลิว ให้ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมเนี่ยจอมแสบเรากลับมาแล้วฮะ6 ล้อมาอยู่บนดอยชั้นนำตอนนี้เกรดเดอร์ชุด แต่เกรดเดอร์อาจจะทำงานอยู่ครับทำงานอยู่อีกวันหนึ่งนะฮะ ชุดดินเข้ามาก่อนนะ บดอัดเกรดเดอร์เนี่ยรถน้ำก็อันนี้เปลี่ยนยางครับเข้ามาดูดน้ำแล้วยางระเบิดเลยเปลี่ยนก่อน3 เส้นเดี๋ยวก็เข้าไปสเปรย์น้ำต่อนะ ทำถนนแถวๆบ้านครับไม่เท่าไหร่ไม่ยาวมาก โอเคผมขอบคุณครับเจอกันทีหลังปีใหม่